เอาละครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนาย BlackHeart แล้วเราก็อยู่กับเกม Minecraft เนาะแจก add-on อยู่ดีแหละ เพราะว่าคงไม่เล่นเอาชีวิตรอดหรอกเล่นเอาชีวิตรอดก็มีแต่ stream เท่านั้น คงไม่เจอคลิปเอาชีวิตรอดลงธรรมดาแน่นอน จะเล่นเอาชีวิตรอดต้องลง stream อย่างเดียวเอาละเข้าเรื่องดีกว่า วันนี้ก็จะมาแจก add-on <laughs> เขาโทษคงจะคิดว่าเป็น OptiFine ใช่ไหมครับ แต่ว่า OptiFine เป็นคลิปที่แจกไปเมื่อกี้หรือเมื่อวานก็ได้หรือหรือจะลงวันนี้วะ ไม่รู้แหละแต่เพิ่งจะอัดคลิปไปเมื่อกี้เรายังไม่ได้ตัดต่อเลยคลิป OptiFine อ่ะ นี่จะลงต่ออันนี้เป็น Dark ยู ไอ นะครับ ก็คือเปลี่ยนหน้าจอ ยู ไอ ให้มันกลายเป็นสีดำเนาะเห็นไหมถ้าใครดู OptiFine เราก็จะรู้ว่าเนี่ยเป็นหน้าจอ OptiFine แต่ว่ามันเป็นสีขาว แต่ตอนนี้มันกลายเป็นสีดำเพราะว่า Dark ยู ไอ นะครับ ซึ่ง Dark ยู ไอ ก็ใส่ตรงหน้าเกมหรือใส่ในเกมก็ได้นะครับ ถ้าหน้าเกมก็เป็นตรงนี้เนาะเนี่ยพอโหลดมามันก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ครับ มันจะอยู่ในนี้ อ่ะเดี๋ยวถอดก่อน อ่ะมาดูอย่างนี้นะครับ ให้เรากดใส่เข้าไป เราหาแล้วก็เนี่ยหาแล้วกด activate มันก็จะเข้ามา ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สับหน้าจอก็ไปดูนี่ก่อนแล้วว่ามันจะเป็นไงนะครับ เห็นไหมมันจะดำหมดเลยเนาะสำหรับใครที่ชอบสีดำก็โหลด resource pack นี้ก็ถือว่าดีนะครับ เอาละขอพักหายใจแป๊บหนึ่ง โอเค ถ้าเกิดผมพูดเร็วเกินไปก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่ามันประมาทเนาะไม่ได้อัดคลิปมานาน น่าจะน่าจะประมาณแหละ <laughs> พูดรัวๆไม่หยุดเลย อ่ะนี่นะครับ ดูหน้าจอ ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยเห็นไหมเอ่ยดำเมี่ยมดำทมิฬ ตรงนี้ก็เช่นกัน ซึ่งมันเป็น add-on Dark ยู ไอ กับ OptiFine เนี่ยมันเข้าร่วมกันได้ดีมากเลย ไม่มีจุดบั๊กเลยนะครับ เห็นปะอันนี้ก็ยังคงเช่นเคยแหละ ไม่ต้องแปลกใจ อ่ะเห็นไหมคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่โคตรสั้น สั้นกว่าสองคลิปแรกเลยอะเพราะว่ามันมีแค่นี้แหละครับสำหรับใครที่อยากโหลด add-on OptiFine นะครับ จะแนะนำให้กดเข้าไปที่ช่องนะครับ พอดีว่าขี้เกียจใส่ไอตัว ไอ ด้านขวาบนเพราะงั้นกดเข้าไปที่ช่องนะครับ กดติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ด้วย เออกดเข้าไปที่ช่องนะครับ แล้วก็เลื่อนคลิปเลยครับ มันจะอยู่ก่อนคลิปเนี่ยแหละ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่สามที่ลงในวัน มันจะลงวันเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเอาเป็นว่าคลิปก่อนหน้านี้มันจะเป็นคลิปของแจก OptiFine ส่วนคลิปนี้แจก Dark ยู ไอ เนาะ โอเค ถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วก็ก็จะไปเพียงเท่านี้นะครับ <laughs> รีบทำรีบลงมา พยายามจะกลับมาทำให้ลงคลิปเยอะเพียบๆเลย รอดูกันได้เลยครับ โอเค เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย